คดีดัง หนุ่มดาวดังบนโลกโซเชียลโดนออกหมายจับจนติดแฮชแท็ก เรื่องมีอยู่ว่า เอฟ บี ไอ ออกหมายจับนายไบรอัน ลอลลี่ หนุ่มดาวดังในโลกโซเชียลอายุ ยี่สิบสาม ปี ต้องสงสัยพัวพันกับการตายของแกบบี้ เปติโตคู่หมั้นสาว วัย ยี่สิบสอง ขณะกำลังทำรายการท่องเที่ยวไปรถแวน ตามอุทยานแห่งชาติฝั่งตะวันตกของสหรัฐ เผยแพร่โด่งดังในโลกโซเชียล คดีดังกล่าวอยู่ที่ความสนใจของชาวอเมริกันมาก เพราะว่าสองหนุ่มสาวมีคนติดตามในโลกโซเชียลจำนวนมาก อีกทั้งเหตุการณ์ยังพลิกผันเป็นคดีความรุนแรงของคนใกล้ตัว เอฟ บี ไอ ออกหมายจับ หลังจากเจ้าหน้าที่ตามหานายลอลลี่ไม่พบ มีเพียงเหตุการณ์บันทึกว่าชายหนุ่มกลับถึงบ้านที่รัฐฟลอริดาเมื่อวันที่หนึ่ง ตามลำพังโดยไม่มีแฟนสาว จากนั้นวันที่สิบสี่ หายออกไปจากบ้าน โดยทางพ่อแม่บอกเพียงว่าจะไปอุทยานในท้องถิ่น หรืออุทยานคาร์ลตันที่อยู่ในรัฐฟลอริดา ภาพจากกล้องตำรวจเข้าตรวจสอบพบว่าคู่รักทะเลาะวิวาทกันเมื่อวันที่ สิบสอง กระทั่งผ่านไป สาม วัน พ่อแม่ติดต่อลอลลี่ไม่ได้ จึงแจ้งความวันที่ สิบเจ็ด ว่าลูกหายตัวไป โดยไม่ได้นำโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าสตางค์ไปด้วย ทั้งสองร้อนใจและห่วงว่าลูกอาจไปทำร้ายตัวเอง จากการสอบสวนนะคะ ลอลลี่ใช้เดบิตการ์ดและหมายเลขบัญชีที่ไม่ได้เป็นของตัวเองจ่ายเงินไปมากกว่าพันดอลลาร์หรือราว สามหมื่นสามพัน ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึงวันที่หนึ่ง ทีมสอบสวนใช้รถ เอ ที วี สุนัขดมกลิ่น และโดรนค้นหาลอลลี่ในอุทยานแห่งชาติ เพื่อหาหลักฐานและข้อมูล ในกรณีของเปติโต แต่การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะว่าสภาพภูมิประเทศเต็มไปด้วยหนองน้ำและป่า ทำให้ทีมค้นหาเนี่ยต้องพบกับจระเข้และงู อีกทั้งต้องเดินลุยเส้นทางเดินป่า และปั่นจักรยานที่น้ำท่วมขัง เจ้าหน้าที่ออกหมายจับนายไบรอันในรัฐฟลอริดา ตำรวจเมืองนอร์ทพอร์ตยังขอความช่วยเหลือจากทีมนักประดาน้ำ สิบ นาย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในพื้นที่ เพราะว่าน้ำมันขุ่นจนมองไม่เห็น โดยการใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์พิเศษช่วยให้ดำน้ำลึกได้และค้นหาอยู่ สี่ วัน แต่ไม่พบอะไรเลย แต่งานนี้มีพยานสองคนชื่อนีน่า แอนเจโล และแมตต์ อิงแลนด์ เป็นสาวโปติโต้และหนุ่มลอลลี่มีปากเสียงกัน ในร้านอาหาร เดอะเมอรี่ เท็กซ์เม็ก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด โดยฝ่ายหญิงร้องไห้ ส่วนฝ่ายชายโมโหฉุนเฉียว ทั้งคู่เดินเข้าเดินออกร้านอาหารหลายรอบ และยังเหวี่ยงอารมณ์ใส่พนักงาน ทำให้พนักงานกลัวจนตัวสั่น แต่ไม่เห็นว่าทั้งคู่ทำร้ายกัน ส่วนผู้จัดการร้านเห็นท่าว่าไม่ดี จึงแจ้ง เอฟ บี ไอ และให้ข้อมูล แต่น่าเสียดายที่ทางร้านไม่มีกล้องวงจรปิด หลังจากเรื่องของร้านอาหารไม่นาน เปติโต้ก็หายตัวไป โดยครอบครัวแจ้งความเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ในที่สุดวันที่ สิบเก้า เจ้าหน้าที่พบศพหญิงสาวที่อุทยานแห่งชาติ ซึ่งเจ้าหน้าที่ชันสูตร พลิกศพเบื้องต้นพบว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากฆาตกรรม แต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด เอฟ บี ไอ วอนประชาชนแจ้งทุกเบาะแส มีพยานคนหนึ่งชื่อคริส เขียนคำให้การกับตำรวจว่าเห็นทั้งสองคนโต้เถียงกัน เรื่องการใช้งานควบคุมโทรศัพท์ของเปติโต้ และช่วงหนึ่งเปติโต้ต่อยแฟนที่แขนและใบหน้า และพยายามจะขึ้นรถแวน อีกทั้งได้ยินเสียงเปติโต้กล่าวว่า ทำไมคุณต้องใจร้ายอย่างนี้ และแยกกันค้างคืน นอกจากนี้ยังมีพลเมืองดี แจ้งเหตุฉุกเฉินว่าพบผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน เมื่อวันที่ สิบสอง จากนั้นตำรวจเข้าตรวจสอบและบันทึกคลิป ทั้งสองคนในกล้องบอดี้แคมของตำรวจ จึงแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่ออก ยูทูบ สาวแกบบี้สีหน้าไม่สู้ดีขณะตำรวจเข้ามาสอบถามว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ บริเวณทางเข้าอุทยาน ชะตากรรมของสาวเปติโต้สะเทือนใจชาวอเมริกันจำนวนมาก โดยเฉพาะที่เมืองซอลต์เลกซิตี้ บ้านของหญิงสาว มีกลุ่มประชาชนทำพิธีไว้อาลัยให้เปติโต้ด้วย ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไม่พลาดคลิปเด็ดข่าวดังแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ